อ่ะก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน Facebook นะครับอ่ะสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับอ่ะแล้วอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที ดี เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาได้นะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ อ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับอ่ะข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับจะมั่วเอาก็ได้นะครับแต่ว่าต้องจำไว้ด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้นะครับสองช่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันเลยนะครับ หรือถ้าใครนะที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ อ่ะพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานี่ครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยพอลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนี่ครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที ดี เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาได้นะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้าไปที่ Facebook นะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราอ่าเราจะเพิ่มยอดไลค์นะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่บริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่าในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็ rate ราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับ อ่ะพอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายของบริการที่เราเลือกนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับ อ่ะเราก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์กันเลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของโพสต์นะครับด้านบนตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ไปเท่าไหร่เนี่ยก็มาใส่ที่ช่องนี้นะครับ ผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับ อ่ะกดสั่งซื้อก็เรียบร้อยแล้วนะครับจะขึ้นแบบนี้นี่ครับอ่ะได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานี้ครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ อ่ะในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับ อ่ะตรงนี้นะครับก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ของตัวเองดูด้วยนะครับว่าใส่มาถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่ะบอกว่าถ้าใส่ลิงก์มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์เนี่ยตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนี้ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับ อ่าแล้วมียอดจำนวนเงินนะครับไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับหรือยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับแล้วก็กดเติมเงินด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่ะเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับอ่าช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารเนี่ยตรงนี้ก็มาคัดลอกเลขบัญชีอ่าตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปเนี่ยมาแนบนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทาง คิว เพย์ นะครับในช่องทางนี้นะครับจะสามารถใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับ อาจจะมีตั้งแต่การสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับอ่าในช่องทางนี้นะครับก็สามารถใช้อ่าใช้ได้สองช่องสองช่องทางนะครับสองสกุลเงินนะครับก็จะเป็นสกุลเงินไทยกับดอลลาร์นะครับตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับอะไรในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่หกสิบแปดไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ไลค์กันแล้วนะครับอ่ะก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีขึ้นเกินมาบ้างนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ อ่ะต่อมาเนี่ยพอยอดขึ้นกันแล้วเนี่ยก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ อ่ะโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่ะและต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่อ่าหน้าคำสั่งซื้อใหม่อีกครั้งนะครับ อ่าแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับอ่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ